สวัสดีครับ วันนี้ร้านโฟล์คมิวสิกนะครับก็มีกีตาร์มาแนะนำเหมือนเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์ aria นะครับ aria รุ่น W20D นะครับ Made in Japan ยุค ประมาณ 1975 นะครับ ก็สภาพก็สวยงามนะครับ bridge ทุกอย่างก็เป็น bridge เดิมหมดนะครับ ลูกบิดก็เดิมนะครับ ตัวนี้ลงสาย ziko เบอร์ 11 นะครับ ทัชชิ่ง 2.6 นะครับ fret ก็แต่งใหม่เรียบร้อยครับ โลโก้ชัดเจนนะครับ ไม่มีฝ้านะครับ รอยหนักก็ไม่มี นะครับ ก็สวยงามนะครับ ตัวนี้เป็น all laminate นะครับ ไม้หน้าเป็น spruce นะครับ back side ก็เป็น rosewood นะครับ สวยงามครับ เสียงก็ถือว่าเปิดดีใช้ได้นะครับ เบสก็มาหนาดีนะครับเดี๋ยวฟังชัดเจนสาย 6 ครับ สาย 5 สาย 4 สาย 3 สาย 2 สายหนึ่ง ครับ ตัวนี้ก็ราคา 4,700 นะครับรวมส่งครับ ครับเสียงที่คอร์ดก็ถือว่าโอเคนะครับก็ balance ดีมากนะครับผม ก็มาทดลองเสียงนะครับที่ร้านโฟล์คมิวสิคสัตหีบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ